สวัสดีครับนะครับมาในข้อที่8นะครับตัวอย่างข้อที่8ที่ผมให้ไปทำมานะครับ ค่าครึ่งชีวิตของการสลายตัวของนะฮะไนไตรเอไมด์นะครับไนไตรเอไมด์นะครับเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งเราก็รู้แล้วว่ามันเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งเนาะที่อุณหภูมิ15องศาเซลเซียสมีค่าเท่ากับนะครับเราจะได้ว่า t 1ส่วน2นะครับจะมีค่าเท่ากับ123 minute นะครับนั่นก็คือนาทีเนาะให้ปริมาตรคงที่นะครับนั่นก็คือปริมาตรไม่เปลี่ยนแปลงนะครับถ้าให้ 0.1 กรัมของแอมโมเนียมหรือว่าของไนไตรเอไมด์แอมโมเนียมไหนนะครับไนไตรเอไมด์นะฮะสลายตัวเป็น3ชั่วโมงแสดงว่า t ใหญ่ของ t เล็กของเราเนี่ยเท่ากับ3คูณกับ60เท่ากับ180อะไรครับ นาทีผมน่าจะเขียนไว้แล้วแหละในวิดีโอใหญ่นู้นนะครับอยากจะทราบว่ามีตัวเนี้ยเหลืออยู่กี่มิลลิกรัมนะครับ เนื่องจากเป็นปฏิกิริยาอันดับหนึ่งใช่ไหมฮะเราจะต้องมาหาค่า k ไหมฮะเราจะต้องมาหาค่า k ก่อนนะซึ่ง k จะเท่ากับ ln 2หารด้วย t ครึ่งนะครับก็จะเท่ากับ 0.693 นะครับหารด้วยนะครับ180นะครับก็จะได้เท่ากับนะไปคิดมานะครับเท่ากับ 5.13 นะครับนะคูณ10ยกกำลังลบ3นะครับนาทียกกำลังลบ1นะครับอันนี้คือหน่วยของเขานะจากนั้นเราได้ค่า k แล้วก็นึกถึงสมการครับ ln at ครับนะจะเท่ากับอะไรเอ่ย ln a 0นะครับลบ kt นะครับเราต้องการหา ln a อะไรครับ ln at นะครับถ้าผม take นะครับ อย่าเพิ่ง take ก่อนดีกว่าคิดนี้ก่อน ln at นะครับก็จะเท่ากับ ln a 0เราเริ่มต้นด้วย 0.100 กรัมเนาะลบกับ k ก็คือ 5.13 คูณกับ 10กำลังลบ3แล้วก็คูณกับ180นะครับซึ่งนักศึกษาจะสังเกตได้ว่านะครับนะเวลา3ชั่วโมงไม่ใช่180แป๊บหนึ่งนะครับขออภัยนะฮะตรงนี้ผมแทนค่าผิดตรงนี้ผมต้องแทนเป็นเท่าไหร่ครับ1 2 3เนาะ1 2 3นะครับขออภัยด้วยนะครับอันนี้จะได้เท่านี้ถูกต้องนะครับนะแต่ว่าอันนี้180นะฮะคูณเข้าไปนะครับจากนั้นครับหนูย้ายสมการนิดนึงจะได้เป็น ln at นะครับถ้าหนูไปหามาฝั่งนี้นะฮะหนูจะได้เท่ากับนะครับลบ 0.9234 นะครับหรือใครจะย้ายทีเดียวจบเลยก็ได้นะครับหนูจะได้ว่า at นะครับจะได้เท่ากับ e ยกกำลังลบ 0.9234 นะครับซึ่งจะได้เท่ากับ 0. นะครับ0397 กรัมตอบเลยไหมฮะ ผิดนะครับ ถ้าตอบเลยผิดเพราะโจทย์ถามในหน่วยมิลลิกรัมนะครับนะดูโจทย์ดีๆด้วยนะครับก็จะได้เท่ากับ 0.0397 นะครับ คูณด้วย 1,000 หรือ 10 กำลัง 3 ก็จะได้เท่ากับ 39.7 มิลลิกรัม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตอบเลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้ทำไมผมถึงแทน 0.1 ได้เนี่ยนะครับ ก็ลองไปดูในคลิปใหญ่นะครับ ผมได้พูดไว้แล้วแหละนะครับ ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องตัด ตัวส่วนอยู่ดีนะครับ นะในการคำนวณเดี๋ยวมันก็ต้องตัดตัวส่วนอยู่ดี เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องเขียนไปเลยมันจะดีกว่าอ่ะนะครับ ลองดูนะเมื่อกี้ตัวเลขตรงนี้นะครับ เราจะแทนด้วย t ครึ่งเนาะนี่คือ t ครึ่งตรงนี้นะครับนะเมื่อกี้ผมแทนผิดนะครับ แต่คำตอบที่ได้เนี่ยถูกนะครับเดี๋ยวผมดูในเฉลยไงนะครับอ่ะได้ประมาณเท่านี้ครับนะเดี๋ยวเราไปดูในข้อต่อไปกันสำหรับข้อนี้ไว้แค่นี้ครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ